อย่าสุไลเลื่อมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิลาเสือเอาหานย่องผู้อื่นดีเนาะครับให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยอย่าสิเพ่แตกมาคือน้ำคือข้าวเหนียวเนาะครับ สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้สิมาอัปเดตราคาช่วงระยะนี้นะครับราคางัวราคาควายสิเป็นจังไดครับจะถือจะแพงจังไดเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปถามครับก่อนสิไปเบิ่งนำกันก่อนสิไปชมนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อไปครับไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปถามเบิ่งตัวแรกสักก่อนนะครับเด้อว่าเป็นยังไงครับไอเอกสวัสดีครับ
นี่ครับ
มื้อนี้ได้มาจากตัวลูกหล่ะ
ได้กล้วยเนี่ยครับ
ได้ควายเนื้อมา
ครับผม
ควายดอนแม่ลูกคือเป็นตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
เอาตัวเดียว ได้ท้องบ่ฮะ
ท้องครับตัวนี้
เอาท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง3 เดือนประกันท้องครับ
ท้อง3 เดือนประกันท้องเนาะ
ครับ
พ่อสิฮู้บ่ว่าท้องตัวใดให้ที่เพิ่น
ครับ
บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเฮาเอามาเนาะ
ครับผม
เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
23ครับ
23นี่
23,000ครับ
23,000ครับควายตัวนี้ราคาต่อรองกันได้แม่นบ่
ครับ
สูงเท่าไหร่น้อง
สูงกับสิบ่130นี่ครับ
สูงประมาณ130เนาะครับเนาะ
ครับ
ราคาเป็นราคาเนื้อเนาะ
ครับผม
ราคาเนื้อ แต่ว่าไปเลี้ยงก็ได้ก็เนาะ
ครับผม
เอาไปใส่หญ้าอ่อนๆใส่เพียงหอมๆก็ได้คือเก่า
ครับ
เอาบัดนี้หาแท้พี่น้องสนจิตสนใจ สิไปส่งฟรีได้จักกิโลครับคันถืออกถือใจเอา100
100 โลครับ
โลเนาะเกินกว่านั้นก็ยังค่อยว่ากันนี่ครับ23แม่นบ่
ครับ
เอา23
ครับ
เอาบ่ถามหลายดอกสิได้ขายอยู่ฝากเบอร์ซะครับผม
080ครับ
080
757
757
7937ครับ
7937จากห้อยทั้งในเนาะครับผม
ห้อยเอกครับ
เอ้าบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะร้อยเอ็ดแม่นบ่สวัสดีครับ
ห้องอะไรครับมัน
ปะครับยางเลาะมานี่อย่าข้าวครับผมยางเลาะมาหาพี่หาน้องจะเข้า โอ้มื้อนี้ผมธรรมดาครับคนหลายครับนี่ คนซื้อคนขายก็เริ่มหลายเริ่มหลายเข้ามาเนี่ย นายห้อยนายทุนไปเลาะมาทางนี้ครับผมโอ้ยมันขับควายตัวนี้เข้า ไอ้ สวัสดีครับ เจ้าได้เอามาบ่มื้อนี้
โอ้ยเอากล้วยมาเมียหนึ่ง
โอ้นี่ติแม่นึงติเป็นบ่ดิ แม่ลูกคือแม่จะซื้อ
เมีย
ท้องบ่
คือเมียจากมันฟ้อง
โอ้ความสูงพ่อ140บ่น้อง เปิดขายเท่าไหร่ครับนี่ ราคาเท่าไหร่ครับ
38
38,000 38,000ครับควายตัวนี้ตัวใหญ่ เพิ่นบ่ท่านได้มั่นใจว่าท้องหรือบ่ท้องครับควายตัวนี้ สูงประมาณ140ครับ ราคาก็ต่อรองกันตัวไหนเนาะ นี่เพิ่นว่าควายงาม ไอ้ฮะแต่พี่น้องจะได้ขอฝากเบอร์ได้บ่ครับผม เบอร์หยังครับ
081
081
042
042
8116
8116ย่าอยู่ทางไหนเนาะครับผม
บลบือครับ
บอระบือบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะเด้อเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับควายตัวนี้ดีอยู่ครับ คนดีคนงาม ควายตัวนี้ ได้ครับ สีกับสีงาม มาครับพี่น้องไปเบื้องโตต่อไปครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ควายตัวนี้ ควายตัวนี้ก็งาม อ้ายสวัสดีอ้าย ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ สามตัวแม่นลูกของตัวไหนนอคืองามสิเนาะ ฮะ เส้นบอระเบือครับ ความสูงเท่าไหร่ครับผม บ่ได้วัดมาสูงประมาณ140กว่าอยู่เนาะ ครับควายผู้ตัวนี้หัวแต่ปีเศษๆน้อยเนาะ เจ้าเปิดราคาเท่าไหร่นอนี่32,000 32,000ต่อรองกันนี่เนาะ ต่อรองกันได้32,000โอ้ควายตัวนี้งาม ดีแข้งขาดี ครับ32,000ต่อรองกันได้ลูก ก้นดีหางดีครับควายตัวนี้ แข้งขาดี โอ้หน้าตารอเนาะ หน้าตารอคือผู้จุง <laughs> เอาอ้ายฮัทเทพี่น้องทนจิตทนใจฝากเบอร์ท้ายไป
064 ครับ
064
152
152
8542 ครับ
8542จากห้อยทางไหนครับผม ทางจังหวัด มหาสารคามบริบือเนาะครับนี่พี่น้องทนจิตทนใจครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีโอ้งามครับควายตัวนี้ เอาขอบคุณได้เด้อสวัสดีครับ ครับนี่ มื้อนี้ก็ซื้อดีขายดีอยู่ครับมื้อนี้ราคาก็ยังบ่ทันดีปานใดครับผมมาครับไปเบิ่งควายตัวต่อไปเนาะครับผมเดี๋ยวบ่าวสุดย่าอย่างรอมาทางนี้ก่อนครับไงสวัสดีครับ อ้ายได้มาจากตัวครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้คือได้จับของงามจังเลยเนาะ ของงามนั่นติดครับลูก
แม่นลูก
ลูกแม่ให้ลูกผู้เนาะครับ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้ขาย <laughs> ผู้ขายผู้โอ้ยพออยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแท้ว่
ลูกได้มา
อยู่บ้านไหนก็เจ้า
อยู่ โกสม
โกสมจังหวัดมหาสารคามเนาะ
แม่น
บ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยาป้าเดี๋ยวอนุญาตไปเบิ่งทางกลอย่าเข้าได้เด้อ
ไปเบิ่งนั่นก่อนมา
นี่ครับกล้วยตัวนี้โอ้งามสูงเท่าใดได้วัดไปเนาะ ประมาณ142ครับกล้วยตัวนี้ นี่ใส่ได้อยู่โอ้ลูกก็งาม ลูกดีลูกงามครับกล้วยตัวนี้ ไอ้เปิดราคาไปเท่าใดก็40,000 40,000ซื่อๆเนาะราคาก็ต่อรองกันได้ ครับผมเอายังเสียซะเสียได้ขายดอกฝากเบอร์ซะครับผม
0966
0966
26
26 56 09จากย่าทางไหนเนาะ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าพี่น้องหลังจากบอกกับย่าไอ้ย่าไส้ทางโกสมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแล้วก็สิย่างเราไปหาเบิ้งควายตัวงามมื้อนี้สายเนื้อก็หลายสายเลี้ยงก็หลายเนาะแต่ว่าราคามันยังบ่ทันได้สูงเนาะ ราคายังต่ำอยู่แม่นบ่ ป้าครับพี่น้องเขาย่างเราไปทางนี้ก่อนครับผม นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะย่างเรามานี่ครับผม นี่มาถ่ายควายอีกตัวหนึ่งครับ อีพ่อแล้วว่าแม่นแม่เฮ้อผู้บ่ ผู้ โอ้แม่ติ ครับ ครับนี่ครับ ควายแม่ครับ ย้อนแสงน้อยๆครับ เพราะว่าแสงตะเว็น นี่ครับ นี่ครับ ควายแม่ อีพ่อเปิดเท่าไหร่พ่อ 55,000 55,000 ครับ ต่อรองกันได้ครับ ควายตัวนี้ โอ้ ใหญ่ เนื้อหนาหนังเนาะ ท่านได้ท้องไป เพิ่นว่าผ่าน 3 เดือนแล้วเนาะ ผ่าน 3 เดือนแล้ว เปิดราคาไปเท่าไหร่แล้วพ่อ ราคา 55,000 55,000 ราคาต่อรองกันได้ เวียดท่านมาให้แล้วไปเลยเวียด ให้อยู่บ่ท่านถืกใจเนาะ เดี๋ยวราคาถืกใจนี่ก็ขายคือเก่า นี่ครับ 55,000 ผสมมาแล้ว 3 เดือน คาดว่า พี่น้องเอาไปลุ้นเอาเองเนาะ พี่น้องเอาไปลุ้นเอาเอง ความสูงในวัดไปนอครับนี่ ประมาณ 140 เนาะ 40 บวกครับ ควายตัวนี้ เอาครับพี่น้อง เอาเอ้พ่อฝากเบอร์จะเข้าเลยพ่อ 094 6837 477 จากอีพ่อทางไหนพ่อ เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ สวัสดีครับ มาครับพี่น้องเฮา หลังจากเบิ่งควายดีควายงามควายเนื้อควายหนังแล้ว โอ้ งามครับ ของควายตัวนี้ ท้อง บ่ทันรับประกันท้องครับ แต่ว่าผสมมาแล้ว 3 เดือนครับผม คือยังควายท้องอยู่ พี่น้องเอาไปลุ้นเอานะครับเด้อ มาครับพี่น้องครับ บ่าวสุริยาพาเบิ่งโตต่อไปครับผม สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ มาครับ โอ้ นี่ครับ ย่างเลาะมานี่ครับ ยายสวัสดีครับ ได้มาจักตัวครับมื้อนี้ หกตัว อย่าว่าขายไปเบิดแล้วเด้อหมู่นั่น เออ เหลืออยู่เนาะ ทอดได้เนาะ ผู้ตัวนี้ไหม
ครับ เปิด 19 ครับผม
19 19,000 เนาะ ลูกตัวใดพ่อสงสัยบ่
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรเนาะ
134 ครับ
ครับ สูง 134 ลูกช้างอุดร ปีกว่า ส่วนมากช้างอุดรนี่มันสูงเนาะ
แม่นครับ
สูง แต่ว่าได้ขาวได้สูง เอาไปใส่หญ้าใส่เฟียงนี่งามเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ เขางามเนี่ยเนาะเขางาม
ครับ
หน้าตาดี รูปหล่อ หล่อตาน้อย เอวดีได้แบบเนาะ
<laughs>
ใหญ่ขึ้นเอวดีเด้นี่ ลูกช้างอุดร
ครับผม
เออ ลูกช้างอุดรเอวดี <coughs> เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไป 19,000 ครับผม
19,000 แข้งขาดีใส่ได้ครับพี่น้อง หน้าตาดี 19,000 ราคานี่ต่อรองแล้วก็ถืกอกถืกใจก็ไปส่งฟรีหมดแล้วเนาะ
ได้ครับผมโทรคุยกันได้
นี่ครับ พอคุยกันได้ ลูกช้างอุดรประมาณปี
ปี 2-3 เดือน
ปี 2-3 เดือนเนาะครับ เจ้าอยู่ทางไหนอ้าย ถาม
กาฬสินธุ์ครับผม
โอ้ย บ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยา
ครับผม
จะสั่งกับฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ เพิ่นสิได้โทรมาหา
092 ครับ
092
987 ครับ
987
1837 ครับ
1837 จากห้อยทางไหนครับผม
จากห้อยอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ส่งโซนมานะครับเด้อ นี่พี่น้องอยากได้ควายงามที่ติดต่อมา โทรศัพท์บ่ทันนี่เนาะ
ครับผม
ครับ ไปโชคดีได้เด้อ ผม นี่ครับ โทรมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วเนาะครับผม ไปครับพี่น้อง บ่าวสุริยาพาเบิ่งโตต่อไปครับผม ครับ บรรยากาศเนาะครับ คนซื้อคนขายมื้อนี้รู้สึกว่าคึกคัก คึกคัก นายทุนทางเวียดนามก็มาหลาย นายทุนทางประเทศไทยก็หลายนายห้อยนายทุนคนซื้อคนขายเขามาหลายครับวันนี้ แต่ราคาก็ยังบ่ทันหลายบ่ทันได้สูงปานใดครับ ราคางัวราคาควายช่วงระยะนี้นะครับ แต่ก็พอซื้อดีขายดีนะครับ เอาจังไดถึงว่าราคายังบ่ทันดีปานใดก็ให้พี่น้องผู้เลี้ยงก็ใส่ความมานะอดทนจักหน่อย ถ้า บ่ทันจำเป็นก็เลี้ยงไว้ซะก่อนนะครับถ้าจำเป็นก็ยังค่อยเอามาเนาะครับไปครับพี่น้องเฮายังเลาะไปเบิ่งอีกครับผมเอาสุริยามาพอควายอีกตัวหนึงนะครับผมโอ้ยครับควายตัวนี้ไหมสูงเท่าใดเอก150เนาะครับมากับลูกขึ้นมาตัวเดียว โอ้แม่ลูกติลูกแม่ลูกผู้ครับเนี่ย ลูกผู้แม่150ติ150ครับแข้งขาดีหน้าตาดีนะครับ ก้นดีก้นงาม โอ้ครับควายตัวนี้ โอ้แม่ลูกตัวใดคืองามแต่น้อยนี่แม่ โอ้พอเป็นดาวซีพี่เป็นหลานดาวซีพี่เนาะนี่ครับควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับห้อยเอก
85,000ครับ
85 85,000บ่ ราคานี่ต่อรองกันนี่เนาะราคาต่อรองกันได้โอ้หน้าตาดีครับควายตัวนี้ เบิ่งข้างก้นดีๆสักก่อนพี่น้องเฮา เพิ่นห้อง85 85,000ครับ โอ้ก้นก็ใส่ได้ครับสูง150ครับควายตัวนี้ กกหางดีหางใส่ได้ครับประกันตำหนิแม่นบ่ครับ ประกันตำหนิครับพี่น้องทดที่ต้นใจโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้นะครับนี่ลูกผู้แม่85,000เอายังเสียซะเสียเด็กขายอยู่ฝากเบอร์ให้พี่น้องสักครับห้อย080 757 7937จากห้อยทางไหนครับผม เอ้าเจ้าเก้าเจ้าหนึ่งสิครับผมสวัสดีครับส่งโซนมาได้เด้อ ไปครับพี่น้องเฮาไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับนี่โทรทักเข้ามาเลยนะครับสวัสดีครับผม ได้นี่ตีเป็นบ่ สิมาเบิ่งมาชม ครับผมให้โชคมาเด้อครับผม ไปครับพี่น้องเฮาย่างเลาะมาทางนี้ครับ เลาะพี่เลาะน้องมา
บักห้าหน้ามันหลุดแล้วมาที่นี่
โอ้ครับบรรยากาศคนหลายครับมานี่ อยู่ตลาดนี่คนหลาย การซื้อการขายก็หลาย นี่ครับพี่น้องทั้งนายห้อยทั้งนายทุนทั้งผู้มาซื้อแหละครับนี่ มาซื้อ ไปครับยังวันนี้ ขายเบิดแล้วติ
เหมือนแล้วครับเหมือน
โอ้จะสั่งกับโซกตาเศร้าเด้อ
ครับได้กล้วยถือมากมื้อนี้
โอ้ยเขาถือขายถือไปเนาะ <laughs> ครับไปครับพี่น้องเขายังเรามาท่านนี้ครับผม